สวัสดีครับ ผมนายกวินทัต สิงห์สุวรรณ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา รหัสนักศึกษา 660901400973 ครับ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ช่วยพัฒนาผู้สูงอายุในการออกกำลังกายครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นนาฬิกาของยี่ห้อเสี่ยวมี่ครับ ในราคาประมาณหลักพันกลางๆนะครับ เป็นราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ครับ แล้วก็นาฬิกาตัวนี้ค่อนข้างเหมาะสมกับผู้สูงอายุครับ โดยเฉพาะมีฟังก์ชันการออกกำลังกาย สามารถจับการเคลื่อนไหวต่างๆได้ครับ เช่นการออกกำลังกายแบบการเดิน การวิ่ง การปั่นจักรยาน การวิ่งในร่ม การเดินป่า หรือออกกำลังกายประเภทพวกฟุตบอล เทนนิส เบสบอล อเมริกันฟุตบอล และกีฬาอื่นๆก็ได้ครับ สามารถจับความเครียด และจับชีพจรหัวใจ อัตราการเต้นของหัวใจ หรือแม้กระทั่งค่า SPO ครับ
นี่นะครับจะเป็นฟังก์ชันภายในของนาฬิกาตัวนี้ครับ พอผมพลิกด้านอีกด้านหนึ่งขึ้นมาก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ขึ้นมาครับ นี่ครับ อันนี้ก็กดมาที่หน้าเมนูแล้วครับ มีเมนูที่หลากหลายมากเลยครับ อันนี้ผมเลือกไปที่การออกกำลังกายครับ ก็จะมีวิ่ง เดินป่า วิ่งฟรีสไตล์ ลู่วิ่ง แล้วกดเพิ่มเติมครับ อันนี้เป็นกิจกรรมต่างๆครับ กิจกรรมต่างๆก็มีให้เลือกอย่างหลากหลายมากๆครับ มีทั้งกีฬาฟุตบอล เบสบอล วอลเลย์บอล หรือต่างๆนี่แหละครับ นี่ครับผมกดมาที่วิ่งครับ แล้วก็อันนี้คือหน้าตัวอย่างครับ ถ้าเกิดเวลาเรากดเมนูที่อันนี้วิ่งกลางแจ้งครับ แล้วอันนี้เป็นค่าเก็บสถิติครับนี่ มันก็จะมีค่ารายละเอียดอะไรบอกละเอียดมากๆเลยนะครับ มีทั้งการเดินว่าเราเดินไปกี่ก้าว การเต้นของหัวใจ ความเข้มข้น บอกแบบละเอียดมากๆครับ อันนี้ผมกดมาที่หน้าอัตราการเต้นของหัวใจครับ นี่ครับก็จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจของเรานะครับ ครับ ส่วนต่อมาอันนี้คือหน้าของความเครียดครับ แล้วก็นะครับ อันนี้สามารถโทรออกได้ด้วยนะครับ เหมือนคล้ายๆสมาร์ทโฟนปกติเลยครับ
สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนาฬิกา Xiaomi ตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถสั่งซื้อได้ใน Lazada Shopee หรือว่า เพจของ Xiaomi นะครับ หรือสามารถ walk in เข้าไปซื้อในศูนย์ของ ทางร้านได้เลยนะครับ ครับ ดีมากๆครับ รีวิวจากผู้ใช้จริงครับผม ขอจบการรายงาน การรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย